Meta กำลังเผชิญกับความวิตกกังวลภายในองค์กร เนื่องจากความล้มเหลวในการพัฒนา Llama 4 ซึ่งถูกนำมาเปรียบเทียบกับโมเดลจากบริษัทเล็กๆ ที่มีงบประมาณในการฝึกอบรมต่ำกว่า การปล่อยรุ่นที่แตกต่างกันเพื่อการประเมินผล และเผยแพร่สาธารณะ ได้สะท้อนถึงการจัดการที่ไม่ดีในการพัฒนา Llama 4 ซึ่งสร้างข้อสงสัยถึงความสามารถในการแข่งขัน ในขณะที่ข่าวดีจากทางบริษัทอื่น เช่น Anthropic ที่ได้เปิดตัวการอัปเดตใหม่สำหรับโมเดล Claude ช่วยเพิ่มตัวเลือกในการใช้งานให้มากขึ้น และทำให้การใช้งานมีความสะดวกสบายมากขึ้น OpenAI ได้เปิดตัวโมเดล Open Source ที่ออกแบบมา เพื่อช่วยให้ชุมชน AI สามารถเข้าถึงและพัฒนาต่อยอดได้ ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในแนวทางการทำงานของอุตสาหกรรม แม้ว่าจะมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่ก็มีความกังวลเกี่ยวกับการลดเวลาทดสอบความปลอดภัยของโมเดล AI จาก OpenAI ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพในระยะยาว การพัฒนา AI กำลังเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วทำให้บริษัทต่างๆ ต้องเร่งรีบในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่แม้ จะมีความเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น ในบริบทนี้บริษัทต่างๆ ต้องเร่งพัฒนา AI เพื่อไม่ให้ตกเทรนด์ซึ่งการทดสอบรุ่นใหม่ๆ อาจไม่เพียงพอในการตรวจสอบความปลอดภัย การพัฒนา AGI กำลังเข้าใกล้มากขึ้นโดย OpenAI มองเห็นว่าศักยภาพของ AI สามารถทำงานแทนมนุษย์ได้มากขึ้น โมเดล DeepCoder 14B ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการเขียนโค้ดที่ดี ซึ่งเป็นโอกาสให้ผู้พัฒนาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ได้ การวิจัยอย่างลึกจาก Google ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการตอบสนองที่ดีกว่าโมเดล AI อื่น ๆ โดยเฉพาะในการติดตามคำสั่งและความเข้าใจ นอกจากนี้ Google ยังมีแผนที่จะรวมโมเดล Gemini และ Veo เพื่อสร้าง AI ที่มีความสามารถหลากหลายรูปแบบในการสร้างเนื้อหาที่หลากหลาย การพัฒนาชิป TPU รุ่นใหม่ของ Google ได้นำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของ AI อย่างมีนัยสำคัญทำให้สามารถจัดการกับปัญหาที่ซับซ้อนได้ การใช้เทคโนโลยีใหม่ในการทำงานภาพเช่นการลบวัตถุจากภาพช่วยให้ผู้ใช้สามารถได้รับผลลัพธ์ที่ต้องการอย่างรวดเร็ว การเลือกเพลงที่เหมาะสมกับวิดีโอสามารถช่วยเพิ่มอารมณ์ และความรู้สึกให้กับผู้ชมทำให้การรับชมมีความสนุกสนานยิ่งขึ้น การพัฒนาเครื่องมือ AI ของ Microsoft ทำให้การวิจัย และการวางแผนการเดินทางเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงข้อมูลที่ต้องการได้เร็วขึ้น การพัฒนาของ AI ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ซึ่งทำให้เกิดความหวังในการพัฒนา AGI ในอนาคต Google ได้เปิดตัว Firebase Studio ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถสร้างและปรับแต่งแอปได้อย่างง่ายดาย โดยไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์การเขียนโค้ด Midjourney กำลังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบรุ่นใหม่ที่มีคุณสมบัติที่เหนือชั้น และมีการอัปเดตทุกสัปดาห์ เพื่อพัฒนาคุณภาพของโมเดลภาพ การตอบสนองจาก Midjourney ชี้ให้เห็นว่าการสร้างข้อความนั้นมีคุณค่าน้อยกว่าฟีเจอร์อื่น ๆ ที่ผู้ใช้ต้องการในเวลานี้ ผู้ใช้ส่วนใหญ่ของ Midjourney มักจะสนใจในการสร้างภาพที่มีสไตล์ไซไฟ และอนาคตมากกว่าการสร้างข้อความหรือกราฟิกข้อมูล ความก้าวหน้าของ AI ในการสร้างเอกสารวิจัย และการพัฒนา AI อาจเป็นแรงผลักดันที่สำคัญต่ออนาคตของการสร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพ ประชากรที่กำลังสูงอายุต้องการความช่วยเหลือส่งผลให้มีการขาดแคลนแรงงานในปัจจุบัน และทำให้หุ่นยนต์มีบทบาทสำคัญ หุ่นยนต์ที่ทำการชกมวยได้นั่งน่าทึ่งได้แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าในเทคโนโลยีการเรียนรู้แบบเสริมแรง อนาคตของหุ่นยนต์ในกีฬาอาจมีสนามชกมวยสำหรับหุ่นยนต์ ซึ่งจะเป็นการพัฒนาใหม่ที่น่าตื่นเต้นในโลกเทคโนโลยี